สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองเรื่องใกล้ตัวนะคะ อี พี ที่ สิบห้า ซึ่งต้องบอกว่า อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี แรกของปีนี้เนาะ ก็ได้แขกรับเชิญนะคะ สองท่านนะคะ เป็น
อือหือ
ทนายแจมแล้วก็โตโต้
อ่าฮะ
วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องเทาๆ
เท่า
เทาๆที่เกิดขึ้นนะคะในประเทศ ก็อ่าสวัสดีนะคะ คุณชินวัฒน์โมบายบอกว่ากดไลค์กดแชร์ให้ก่อนเลยค่ะ อ่า คือทุกคนคะเข้ามาแล้วเนี่ยพิมพ์ทักทายกันสักนิดนึง
เออเดี๋ยวแชร์ก่อน
ๆอืม
เนาะ พิมพ์ทักทายกันเพื่อให้เรียกว่า เออเชื้อเชื้อเชิญคนดูเข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ คุณอะไรอะ อะไรสุกโกโก้
คุณแชร์ยังคุณแชร์
ยัง
คิดถึง
ยัง
ไม่ได้แชร์
โตโต้ครับนี่มีคนมาเมนว่า
อ๋อขอบคุณมากครับ
โตโต้แชร์ก่อนแล้ว
คิดถึงโตโต้นะครับ
ครับ
คุณกิษริศสวัสดีค่ะ ตกลงนี่เล่นภาพยนตร์บูแอคชั่นเรื่องไหนครับ เพราะว่าเพราะว่าภาพภาพหน้าจอภาพ
อ๋อ อ๋อ
teaser เราเป็นใส่แว่นไงเออ
อ๋ออ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
แบบปรับทุนเทาอย่างนี้ โอเค อยากให้ทั้งสองท่านนะคะ แนะนำตัวก่อนสักนิดนึงว่าเป็นสสอยู่เขตไหนอะไรยังไงกันบ้างค่ะ เชิญค่ะ
อ่ะโตโต้ก่อน
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมโตโต้ปิยรัตน์จงเทพนะครับผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนาครับพรรคประชาชนครับหรือเขตเลือกตั้งยี่สิบสามครับ
อืม อืม
ก็ทนายแจมค่ะสศินันท์ธรรมนินานผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดเขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะ
อืม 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 ก็นะคะวันนี้ เอ่อ ต้องบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่เปิด เปิดปีนี้มา
ครับ
ทุกคนข่าวอะไรที่เรียกว่ากินพื้นที่หน้าสื่อมากที่สุด คือต้องบอกว่าเป็นข่าวที่เรื่องเทาๆ เรื่องที่เกี่ยวกับ
อืม
เอ่อ ชาวต่างชาติเนาะที่เข้ามา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวันนี้โตโต้จะมาพูดถึงเรื่องการ
อืม
เอ่อกระทำที่อุกอาจก็คือมีการ
ครับ ครับ
เอ่อ
รอบสังหาร
ลอบสังหารอดีตสสนะคะ ที่เป็นฝ่ายค้านของกัมพูชา
อืม
ครับ
ส่วนวันนี้พี่แจมก็จะมาพูดถึงเรื่อง
อืม
การซื้อใบ ใบมีใบไหม
มันบัตรเป็นบัตรเป็นบัตร
เป็นบัตร
เขาเรียกว่าบัตรเขาบอกว่าเป็นบัตรอาอะไรนะสมาชิกแจ้งข่าวแต่มันเป็นบัตรมันเป็นบัตรตำรวจอืมมีความคล้ายมีความคล้าย
อ่า ก็คือ ก็คือว่าเดี๋ยววันนี้เป่ายิงฉุบกันดีไหมคะทั้งสองคนเราเริ่มจาก
ครับ
เราเริ่มจากคนไหนก่อนดี อ่ะ ใครพร้อม
ผมให้พี่แจมก่อนก็ได้
อ่ะให้แจมก่อน
เอาให้ฉันก่อนใช่ไหม
เพราะเรื่องพี่แจมมาก่อนผม
อ๋อ
เออ
อ่า
เราเปิดปีใหม่เลย
เออ เออเปิดปีใหม่เลย
พอดีฉันขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่ามีใบไหมนะคะคุณมีใบไหม
มีใบไหม
เออ เรื่องราวมันเป็นยังไง เพราะว่า เออ ไอจำได้ว่ามันเป็นโพสต์หนึ่งที่พี่แจมโพสต์เนาะ ว่าเรียกว่าเป็นการแฉไหม โพสต์นั้น
<laughs> ไม่แชร์ตั้งคำถาม <laughs> ตั้งคำถาม
ตั้งคำถามว่าคือการ การอบรมราคา
อืมอืม
สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ได้บัตรที่เรียกว่าเป็นอะไรอาสา
อืม เขาเขาเรียกว่าบัตรอาสาตำรวจอืม
อาสาตำรวจ
อืม อืม
ซึ่งให้ชาวต่างชาติ
เป็นคนจีนให้คนจีนอืม
เออ เนี่ย คือบางทีอ่ะ คือเราไม่ได้อยากที่จะให้มี เอ่อ ฟีลลิ่งในแง่ลบกับชาติใดชาติหนึ่งเนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้นี่คือแบบว่าเปิดรับให้คนจีนเข้ามาเรียน อ่ะ พี่แจม
อืม
ไปกี่สื่อมาแล้วคะ แบบ summary summarize ยังไง ว่ามา
น่าจะไปทุกทุกช่องแล้วเป็นครั้งแรกที่ทุกช่องต้องบอกว่าวันนั้นจริงๆอ่ะ
ทุกช่องมาแล้วนะคะอืม
เป็นวันที่หนึ่ง
อืม
มกราปีใหม่
มกราด้วยเออ
จริงๆเป็นวันหยุดของของของเราด้วยเนาะเราก็หยุดอยู่บ้านอยู่ดีๆแล้วก็วันแล้วก็มีเพื่อนตำรวจคนหนึ่งเนี่ยส่งอ่าข้อมูลมาให้
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็บอกว่าเออทนายช่วยพูดเรื่องนี้หน่อยสิมันดูแบบไม่ค่อยชอบมาพากลเท่าไหร่มันดูแบบ
อืม เราต้องพูดเสียงดังนิดนึงนะเรามีไมค์ตัวเดียว
แปลกๆเออมันดูแบบมันดูแบบแปลกๆน่าจะต้องช่วยช่วยตั้งคำถาม
เออ อืม
หรือว่าช่วยให้สังคมมาสนใจเรื่องนี้ทีนี่ก็เลยก็เลยโพสต์แล้วก็เลยทวิตไปก่อน
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนทวิตเนี่ยก็สไตล์เราชอบทวิตตอนกลางคืน
เออ
แล้วก็หลับ
เออ
<laughs> ทุกครั้งที่เห็นทวิตทนายแจมแมสแมสหรือแบบมีดราม่าทัวร์ลงอ่ะ
ก็คือแบบข้ามข้ามวันไปแล้วเช้ามาอีกทีเห็น
ฉันหลับ ใช่ใช่ใช่ฉันหลับตื่นเช้ามาบางทีดราม่าจบไปแล้วเออเพราะนั่นแหละก็เป็นวันนั้นก็คือโพสต์เอาไว้แล้วก็ตั้งคำถามง่ายๆว่าคือเราอยู่ห้องงบอยู่ห้องงบมาก่อน
เออ อืม
เราก็พอรู้ว่าอยู่ว่ามันมีงบอบรม
เออเยอะมากนะคะ
อ่า
อบรมสัมมนาประเทศเรา
ใช่ของของของตำรวจก็เยอะเหมือนกัน
อืม
ก็เลยแบบตั้งคำถามว่าไอ้อบรมแบบเนี้ย
อืม
ใช้งบประมาณก้อนไหนส่วนไหน
เออ เออ
เพราะที่ฉันดูมันมันมันไม่เห็นอะไรเงี้ยก็เลยถามว่าใช้งบส่วนไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เออมันที่ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเทาหรือไม่เทาอะเนาะ
ไม่มี เออ อืม ค่ะ
แต่แค่รู้สึกว่าเออก็อยากจะรู้ว่าที่มาของงบเพราะไม่เคยเห็นไอ้ชื่อโครงการเนี้ยในงบประมาณของตำรวจที่เราอะสแกนมาตลอดไม่มี
อ่า ต้องเท้าความไปอย่างนี้ว่า
อืม
เวลาพิจารณางบแต่ละปีเนี่ย มันจะมีห้องพิจารณางบประมาณเนาะ
งบใช่
แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่แจมแกก็เรียกว่านั่งดูทุกบรรทัดนะคะของงบสำนักงานตำรวจเออ
ของตำรวจ อ่าใช่ใช่
คือดูทุกบรรทัดจริงก็คือไม่เห็นอันนี้ไม่มี
ไม่มีดูทุกทันแล้วก็ไปไปตามที่ห้องงบอบรมด้วยอันนั้นจะละเอียดทุกโครงการซึ่งเรามันบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีอบรมอันนี้ก็เลยตั้งคำถามไปเฉยว่าเฮ้ยเราใช้งบตรงไหนแต่ปรากฏว่าพอเราตั้งคำถามไปวันถัดมาทุกคนก็ออกมาแบบประสานเสียงว่า
อืม เออ ค่ะ ประสานเสียง
ไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่เห็นไม่มีการจ่ายเงินใดๆคือจากตอนแรกที่ไม่มีพิรุธ
เออ เอ้ย พอทุกคนออกมาประสานเสียงกันนะอันนี้เริ่มมีแล้วอันนี้เริ่มมีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ผมว่ามีพิรุธแล้วมันต้องมีอะไรแล้วใช่ไหมก็เลยแบบเฮ้ยตอนแรกคิดว่าจะไม่มีอะไรพอตำรวจมาให้ให้ข่าว
อืม อืม
พิรุธก็เริ่มมาหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะมสยามออกมาให้ข่าวมันก็เริ่มมีพิรุธหนึ่งสามสี่ห้าเออเราก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว
หนึ่งสามสี่ห้า อืม
ก็กลายเป็นแบบนักข่าวก็ก็โทรมาแล้วก็มาถามสัมภาษณ์เราก็เล่าไปตามความเป็นจริงว่าเออเราเราได้รับข้อมูลมาประมาณนี้ซึ่งจริงๆตอนเราทวิตเนี่ยเรามีแค่สี่ภาพ
อืม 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 อืม
แต่เราอ่ะมีเยอะกว่านั้นเพราะฉะนั้นน่ะตอนที่ใครออกมาให้ข่าวเราเลยรู้ว่ามันต้องมีคนโกหก
อืม เออเออ
แน่นอน หรือคนที่ให้ข่าวแล้วมันไม่ตรงเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราอ่ะมีภาพอื่น
อืม
เช่นตำรวจบอกว่าเป็นการอบรมเอ่ออะไรนะการอบรมโดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามันมีการแจกบัตรแจกอะไรจริงไหม
อืม
แต่ภาพที่เรามีอยู่เนี่ยคือตำรวจก็ยืนแจกอยู่
ตำรวจเป็นคนแจก
แต่นั้นน่ะเราอ่านเราอ่านเราอาจจะไม่ได้โพสต์หมดอะเนาะ
โปะแล้วหนึ่ง เออเออ
หรือแบบว่าไม่เห็นไม่นั่นไม่ก็เฮ้ยที่ฉันมีมันมีมากกว่านั้นอะไรเงี้ยหรือทางมหาลัยก็บอกว่าเอ่อไม่รู้ไม่เกี่ยวแต่ทางเราก็ไปเช็คในระบบว่าเฮ้ยอาจารย์คนนั้นมันมีตัวตนจริงในมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม อ๋อ
อ่าเราก็เช็คระบบอันนี้เรามีข้อมูลต่างหากอะเนาะเราก็เลยเฮ้ยมันน่ามันน่ามันน่าสนใจแล้วว่ามันแต่ละคนออกมาประสานเสียงกันแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเข้าไปแบบก็เลยก็เลยตามก็ตั้งคำถามต่อไปแล้วก็ทวิตต่อนะว่า
อืม
ทวิตถามต่อที่เขาที่ที่เขาตอบมาแบบ
อืม
แปลกๆอะเนาะแล้วยังไงทำไมถึงมีอันนั้นอันนี้กลายเป็นว่าตำรวจก็มาให้การประมาณอ่าสามคน
อืม
ก็คนละทางกันหมดเลย อ่าคนแรกบอกอีกอย่างคนที่สองอ่าบอกอีกอย่างว่าเป็นการอบรมกฎหมายเฉยๆไม่ได้มีอะไรอีกคนก็บอกว่า
เออ เออ
อบรมอาสามันทำได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยจนเราไปค้นอ้าวระเบียบมันไม่ได้นะมันต้องเป็นสัญชาติไทย
อ่า อืม เออเออ
เราก็บอกต่อว่าเฮ้ยมันมีอยู่ถ้าเป็นต่างชาติมันต้องมีภรรยาสามีเป็นคนไทยก็สามารถอบรมได้
อืม อืม
แล้วเราก็ถามแล้วคุณเช็คหรือเปล่าว่าเขามีสามีเป็นคนไทยหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่ได้เช็ค
อืม
สรุปคือเป็นการแบบ ต่อความยาวสาวความยืดไปเรื่อยๆเนาะ
อืม ก็คือต้องบอกว่าเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นว่ามีคนส่งข้อมูลมาเนาะเพราะมันมันมีการอบรมมันมีการอบรมที่เก็บค่าอบรมเท่าไหร่
ใช่ ใช่ใช่ใช่สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดต่อหัว
ซึ่งตอนแรกเขาบอกว่ามันไม่มีการเก็บเงินจริงแต่พอ
อ่า
ตอนหลังเขาเขาก็ยอมรับว่ามีเก็บเงินจริงๆแต่เป็นการเก็บเงินบุคคลภายนอก
อ่า เออ
ทีนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยว่าตอนแรกเข้าใจว่าเป็นนักศึกษา
อืม
นักศึกษายังตามตัวง่ายถูกไหมว่าเป็นใครที่ไหนเช็คบอร์ดง่ายนี่บุคคลภายนอกเป็นบุคคลภายนอกครึ่งนึงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแล้วเขาเป็นใครอ่ะ
อืม
ปรากฏว่าไม่มีการตรวจสอบว่าเขาเป็นใคร
อืม
ทราบไปหลังว่าเป็นผู้นักธุรกิจ นึกออกไหมเอาแล้วธุรกิจอะไร ก็ก็กลายเป็นว่าการที่บุคคลภายนอกมาอบรมแบบนี้แล้วมีบัตรไปเนี่ยยิ่งอันตรายเพราะเราไม่สามารถแท็กกลับไปได้ว่าเขาเอาบัตรไปทำอะไรเนาะมันอันตรายมากๆแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้คลิปที่มันมีเผยแพร่ไปใน
อืม เออ
TikTok ของจีนเนี่ย
ค่ะ
มันเผยแพร่แบบอุกอาจมากคือบอกว่าคุณอยากจับโจรประเทศไทยไหมจ่ายเงิน สามหมื่นแปดพัน นะแล้วคุณจะได้บัตรถ้าสนใจ
โอ้
inbox มาเลยผมจะจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยเรามีฝ่ายกฎหมายเรามีทุกคนเรามีทุกคนเตรียมให้หมดเออแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์คนจีนก็มาแบบต้องทำอะไรบ้างนะนั่นนี่แล้วก็บอกอ่ะเดี๋ยวส่งพาสปอร์ตมาหน้าเดียวเดี๋ยวทำให้เลยเตรียมตัวบินมาสิบห้ากุมภามีต่ออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นให้แบบ
รอ สนใจ อ่ะ อืมอืม
คนก็จะเข้าใจผิดว่าเมืองไทยแบบเฮ้ยมึงเป็นตำรวจ
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเออ
จับโจรง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยอันตราย
แล้วคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าอันเนี้ยคือมันไม่ได้เอาไปจับโจรนะแต่ว่ามันเอาไปใช้แบบพูดตรงๆว่าบางทีเอาไปใช้เบ่งอ่ะ
ไปเบ่ง ไปเบ่งแน่นอน
เออเอาไปแบบว่าบอกว่าเอ้ยนี่ฉันมีสัญลักษณ์จากเจ้าหน้าที่ภาครัฐแล้วก็เอาไปทำมันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆอะเออการการอบรมแบบเนี้ยคือการการที่แบบว่าเออวัตถุประสงค์ไม่ชัดเจนแล้วที่สำคัญเลยก็คือว่าไอ้เงินสามหมื่นแปดเนี้ย
ใช่ ใช่ ไปที่ไหน
ไปไหน
นี่ผ่านมา
เออ
แปดเก้าวันแล้วเนี่ย ก็ยัง
ยังไม่มีใครตอบได้เลย
<laughs> เนี่ยบอกว่ายังกำลังตรวจสอบอยู่เลยนะกำลังตรวจสอบอยู่เลยอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งการอย่างวันนี้ในกบพตำรวจเองนะคะก็มีการได้ตำรวจมาชี้แจง
อืม อืม
วันนี้น่าผิดหวังก็คือว่าทางผบชนก็ไม่ได้มาผบตรก็ไม่ได้มาแต่เป็นแบบเอาผู้การนสามมาซึ่งความเป็นจริงเนี่ย
เอ้า เอ้า เออ
มันก็ มันควรจะเป็นความรับผิดชอบของผบตรผบตรด้วยซ้ำอะเนาะอย่างน้อยๆก็เอาผบชนมาก็ยังดีเพราะเขาดูแลทั้งหมดอะไรเงี้ยว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ตำรวจเองที่ถูกที่ถูกอ่าเขาเรียกว่าเด้งเข้ากลุ่มไปสองคนเนี่ย
เออ จริง
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา อ่าที่เป็นแบบทางทางอาญาจริงๆมีการแจ้งเรื่องของวินัยใช่ความจริงคือแบบ
อาญา
เอ่อเมื่อชัดแล้วว่าตำรวจตำรวจพยายามจะปัดว่าไม่รู้ไม่เห็นการใช้เครื่องหมายต่างๆนั่นแสดงว่าการใช้เครื่องหมายอ่ะไม่รับอนุญาตหรือแม้กระทั่งตำรวจบอกว่าไอ้บัตรที่เป็นบัตรตำรวจเนี่ย
อืม ไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
ลายเซ็นตำรวจเนี่ยพวกนั้นมันเอามาเอามาสแกนเองเราก็ถามว่าอ้าวแล้วตำรวจแจ้งข้อกล่าวหามันหรือยังเขาหรือยัง
ว่าปลอมลายเซ็น
ไม่ได้แจ้ง ก็คือมันมันมีพิรุธเต็มไปหมดถามว่าถ้าเราเป็นประชาชนธรรมดาโตโต้ลองทำโตโต้ตอนสมัยเป็นอ่ะ
นักกิจกรรม
นักกิจกรรมอ่ะลองทำอะไรขึ้นมาอันนึงดิโดนแจ้งข้อกล่าวหาในคืนนั้นแล้วใช้เช้าเย็นมึงโดนแจ้งแล้วแน่นอนแต่นี่คือ แปดเก้าวัน
ยังไม่มีความคืบหน้าเลย
พอถามว่าทำไมไม่แจ้งบอกว่าเออต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนมันจะเพิ่มเติมอะไรในเมื่อใช้ไม่ถูกปลอมลายเซ็น ก็ก็ชัดแล้วไหมว่าเป็นเอกสารที่มันผิด
แล้วคือพูดจริงๆนะตำรวจไทยอ่ะเวลาจะจับอะไร
จับได้
โอ้โหคือเวลาคุณจะเอาใครเนี่ยอ่ะพูดตรงๆเนาะเวลาคนโพสต์หมิ่นกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
คืนนั้นถึงบ้านแล้ว
ถูกคือมึงโพสต์อยู่ที่ไหนไม่รู้ค่ะแต่ว่าคือถ้าผิดนะสามารถไปลากคอเอาตัวมาลงโทษได้ดังนั้นคือมันเป็นไปไม่ได้ที่ตำรวจไทยอ่ะจะไม่รู้ว่า แปดเก้า วันผ่านไปอ่ะหนึ่งก็คือว่าเงิน สามหมื่นแปดพัน เนี้ยไปไหนสองใครเป็นผู้เกี่ยวข้องบ้างแล้วก็สามก็คือว่าคือมันเอามันเอาบัตรไอ้เหล่านี้ไปทำอะไร
และสำคัญประเด็นที่สี่สำคัญมากๆก็คือไอ้คนอัดคลิปอ่ะ
เออเออ
เราอ่ะสืบจนรู้ว่ามันอัดคลิปในประเทศไทยด้วยนะ
เอ้า
อัดคลิปในสำนักงานเป็นแบบ law firm แห่งหนึ่งในประเทศไทยอ่ะนะแล้วเราก็มีการอ่ะคนที่ส่งให้คือตำรวจนะคะไม่ใช่ฉันหาเองตำรวจเพื่อด้วยกันเนี่ยบอกว่า law firm เนี่ยไอ้ที่อัดคลิปเนี่ยนะที่เป็น law firm ด้านหลังเนี่ยอยู่ตึกนี้อาคารนี้ซึ่งเรามีการทวิตไปอะเนาะถ้าจำได้ทวิตก็คือทวิตบอกว่าเนี่ยที่อัดคลิปอะนะเป็น law firm ที่อยู่ในตึกนี้อาคารนี้ไม่ได้พูดเลยนะว่า law firm เนี้ยมาเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไรไม่ได้ไปบอกเขาเลยว่า law firm เนี้ยเกี่ยวข้องเราแค่บอกเฉยๆว่าคนนี้อัดคลิปในที่นี่ซึ่งถ้าคุณไม่ของ law firm คุณจะทำยังไงคุณจะต้องรีบไปแจ้งความว่าคุณไม่เกี่ยวแล้วก็แจ้งความไอ้ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมว่าเฮ้ย
ทำให้กูเสียหาย
เปล่าไปลงประจำวันแล้วก็ส่งโนติสมาบอกฉันว่าให้ฉันลบไม่งั้นจะดำเนินคดี
เอ้า
ซึ่งกลายเป็นว่าจากตอนแรกที่ไม่สงสัยเกิดอะไรขึ้นนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะคือฉันก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกฉันไม่ได้อะไรกับที่นี่เลยเข้าใจด้วยซ้ำว่าอาจจะเป็นคนจีนไป
เออ
อัดคลิป
แล้วก็ผ่านเฉยๆ
ซึ่งฉันก็พยายามเรียกร้องให้ตำรวจอะไปสอบเขาซิไปถาม law firm ไหมไปขอกล้องเขาไหมเผื่อจะเจอว่าไอ้คนนี้มันมันมาจากที่ไหนแล้วมาแอบถ่ายหรือเปล่าพอบอกงี้ปุ๊บฉันก็ไปค้นเพิ่ม <laughs> ว่าสรุปได้ยังไงแล้วเนี่ยคนค้นเพิ่มเนี่ยก็คือเป็นชาวทวิตนะคะนอกจากชาวทวิตเตียนมากๆชาวทวิตเตียนเราเก่งกว่าตำรวจนี่นะ <laughs> ไปสืบในเว็บโตอินจนเจอว่าเอ้ยเนี่ยมันมีการโพสต์เจ้าของ law firm ที่แท้จริงโพสต์หรืออะไรยังไงโพสต์คนนี้โพสต์แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวที่โพสต์ชวนมาสมัครคอร์สนี้มีอีก สองถึงสาม คนที่โพสต์แล้วก็ฉากหลังเหมือนกันเลย
ม
ไทม์ไลน์เหมือนกันเลย
อืม
ตำรวจไปหามานะ อันนี้ไม่ใช่ที่ฉันนะคะอย่าเพิ่งฟ้องดิฉันนะคะ <laughs> ตำรวจ
อืมอืมอืม
อืม
ไปหามานะคะ ตำรวจก็ไปหามา แล้วก็ตำรวจก็เอามาชี้แจงในกกทวันนี้กลายเป็นว่าข้อมูลที่เรามี ข้อมูลที่ตำรวจมี ชนกัน
ก็ตรงกันอืม
ตรงกัน ซึ่งอันเนี้ยถ้าตำรวจไม่ทำอะไรต่อเนี่ยนะ ถือว่า <laughs> ถือว่าหนึ่งห้าเจ็ดแล้วนะ
หนึ่งห้าเจ็ดไหมเออ
เพราะว่าเป๊ะมาก ชัดมาก ทุกอย่างคือค่อนข้างจะชี้ชัดไปมากๆอะเนาะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย ก็เลยอ่ะให้ตำรวจไปแล้วบอกว่าตำรวจอันเนี้ยสำคัญเนาะ เพราะว่าไอ้คนเนี้ยเป็นคนที่ทำให้ประเทศเสียหายนะ
อืม อืมอืม
ไม่ใช่แค่ law firm เสียหายอย่างเดียวแต่ law firm ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆอะนะคะ
อืม อืม
แต่ประเทศเสียหายแน่นอน พอเขาเชิญชวน ปรากฏว่าคนเนี้ยตอนเนี้ยอยู่ต่างประเทศเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ใช่แค่นี้ บรรดาคนที่อบรมไปที่ถือบัตร
อืม
อืม
ตำรวจเนี่ยถือบัตรที่มีเครื่องหมาย
อืม
อืม
ตำรวจเนี่ย อีกสิบกว่าคนเนี่ย
อืม
ที่เป็นคนคนภายนอกเนี่ย
ก็กลับ
อืม
ยังตามไม่ได้
อืม
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ตาลอยเลย
ซึ่ง ไม่รู้ได้ยังไงในเมื่อคุณมีการอบรมคุณออกบัตร
อืม
โอเครู้ชื่อ แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน ซึ่งอันตรายมาก
คือมันเป็นไปได้ไงที่คุณเก็บเงินเขามาสามหมื่นแปดถูกปะแต่ว่าคนที่จะมาอบรมอ่ะคือคุณไม่บันทึกไว้เลยว่าเขา
อืม
อยู่ที่ไหนเข้ามาประเทศไทยเมื่อไหร่เป็นคนจีนจริงหรือเปล่าวีซ่าถูกต้องไหม
อืม ใช่ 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 ใช่
เฮ้ย
ทีนี้แล้วกลายเป็นว่าเขาบอกว่าบางส่วนที่พอรู้ว่าเป็นใคร ก็ ไปต่างประเทศแล้ว
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราเลยบอกว่าอันเนี้ยเนี่ยเสียหายแล้วนะเพราะถ้าเขาเอาไอ้บัตรเนี้ยไป
แปลก อืมอืม
ไปโชว์ที่ต่างประเทศหรือไปล่อลวงใครมาประเทศไทยว่าฉันเนี่ยมี
ไปเออ
ความเชื่อมโยงกับตำรวจ
อืม
ตำเออ
ไทยนั่นนี่ นี่คือเราเสียหาย
ใช่
เราเลยพยายามจะถามกระทู้วันนี้เพื่อจะถามนายก
อ่า
เพื่อถามถึงมาตรการ แต่พอไม่มาเนี่ยทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะว่า
อืม
เราบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องแค่ตำรวจเนาะ มันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศ
อืม ถูก
และมันจะนำไปสู่เรื่องของความเชื่อมั่นของนักธุรกิจที่มาลงทุน
อืม
ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว
อืม
ที่จะมาเที่ยว เความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจอะ
อืม อืม
ถ้ารัฐบาลสนใจเรื่องเศรษฐกิจจริงๆอะ
อืม
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ นี่เป็นเรื่องใหญ่
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าทำไมถึงต้องถามนายกรัฐมนตรีเพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี
ขึ้นตรง ใช่
แล้วก็อาจจะบอกว่านายกอาจจะมอบให้รองนายกฝ่ายความมั่นคงก็ได้ดังนั้นเวลาเราตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีเนี่ยแน่นอนว่านายกรัฐมนตรีไม่มาตอบเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองเนี่ย
อืม
อันเนี้ยก็น่าเกลียดแล้วนะคะไม่มีความรับผิดชอบแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าเออปีใหม่แล้วนะคะยังยังนิสัยเดิมอยู่ก็คือว่าหนีกระทู้เหมือนเดิมที่สำคัญนะก็คือรองนายกฝ่ายความมั่นคงอ่ะก็ยังไม่มาตอบเรื่องนี้ด้วยอ่ะคือมันกลายเป็นว่าเอ้าแล้วแล้วแล้วประชาชนจะได้รับคำตอบจากใครคือตอนนี้มีทนายแจมออกมาโพสต์ออกมาติดตามเรื่องนี้ไปออกสื่อตลอดแต่ว่าทางฝั่งตำรวจเนี่ยแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองอ่ะก็ยังไม่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เลย
อืม ผบตรนิ่งอยู่ผบตรยังตามเรื่องทรงผมขาวสามด้านอยู่
โอ้ ผบตรตอนนี้ชื่ออะไรนะคะ
กิตรัตน์
ชื่อ
กิตรัตน์พันเพชร
พันเพชร
อืมกิตติรัตน์
นะคะกิติ
ผบต
พันเพชร
รัตน์พันเพชรก็ต้องฝากท่านเอ่อกิติรัตน์พันเพชรไม่รู้ว่าป่านนี้ได้รับรายงานหรือยังเพราะว่า
อืม
ก็รออยู่อ่า
process ทางราชการมันอาจจะนานหรือเปล่า
รอเขาอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าท่านเปิดนะคะ ถ้าท่านเอ่อไถ Twitter หรือว่าเปิด Facebook เนี่ย เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เพราะอย่างที่พี่แจมบอกว่าเรื่องนี้อ่ะมันมันมันไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงหรือว่าเอ่อความมั่นใจที่ประชาชนมีแต่ต่อตำรวจ คือตอนนี้คือโอเคมันไม่มีแล้วแต่ว่ามันคือสิ่งที่เวลาต่างชาติมองเข้ามากับระบบกฎหมายไทยกับตำรวจไทยกับกระบวนการยุติธรรมไทย
อืม
คือตอนนี้มันมันเป็นยังไงในสายตาต่างชาติว่าทุกคนทุกคนลองลองบอกหน่อยดีว่า
อืม
ว่าการที่ใช้เงิน สามหมื่นแปดพัน
โต้หลับหรือเปล่า
ซื้อ
เอาบอกเอาโต้หลับหรือเปล่า
ไม่
น่ารัก
ซื้อ
ยังไม่หลับ
ใช้เงิน สามหมื่นแปดพัน ซื้อเหมือนกับซื้อบัตรแล้วก็สามารถที่จะเอาไปแบบเอาไปอวดได้
อืม
ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะเพราะว่าในเว็บ
ว่าเนี่ย ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วด้วย
ในเว็บไอ้พวกเนี่ยคนจีนที่มันเกิดกำลังเชิงชวนกันอยู่เนี่ย มีคนมาถามว่าอะไรยังไงมันบอกแปดหมื่น
โอ้
แปดหมื่นแล้วตอนนี้ราคาขึ้นทันที
หรือว่าตอนนี้หรือว่าตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
หรือหักหัวคิว
อืม
คือ ไม่ว่างมาตอบไม่ว่างมาชี้แจงเพราะว่ากำลังกำลังแบบว่า จัดคอร์ส
อืม
เฮ้ยอยากให้ประชาชนอยากให้ประชาชนสงสัยในตัวท่านมากขนาดนั้นนะคะควรจะออกมาตอบเรื่องนี้ได้แล้ว
อืม
อืม
พี่แจมก็ตามต่อเนาะ
ตามต่อตามต่อเขาถามว่าโตโต้ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อืม
ก็ยังไม่ถึงคิว
เอ้ยไม่แต่คนนี้เขาต้อง
เออ เป็นไงโตโต้
ซีเขาซีกับตำรวจเขาซีกับตำรวจอ่าซีกับตำรวจอยู่
เออคุณซีกับตำรวจ
<laughs> อันนี้จบจบเรื่องนี้แล้วใช่ไหมจะโยนมาทางนี้
แล้ว
จะจบ
แล้วใช่ไหม
อ่า
หรือยังคุณ
กำลังกำลังจะเชื่อมโยงเขาไงว่าเดี๋ยวนี้ให้ให้
ทนายแจมจะจบหรือยัง
อ๋อ
ติดตามกันต่ออืม
อ๋อทอดสะพานมาแล้ว
อืม
ติดตามกันต่อ
อ่ะโอเค
ทอดสะพานว่ะเออ
เออทอดสะพานมาก่อน
ก็คือว่าของพี่แจมเนี่ยคือเป็นเรื่องแรกที่ก็เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนเนาะที่มันก็กระทบกับความเชื่อมั่นกระทบกับความมั่นคงด้วยละกันมันมันคือแบบ
อ่ะ ครับ
เฮ้ยคนจีนมาซื้อมาซื้อคอร์สมาซื้อคอร์สกับเอ่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติคืออ่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าไม่รู้โดนแอบอ้างเอาแต่ไหนอะออกมาชี้แจงดิบอกว่า
ไม่เกี่ยว
อืมอืม
เออแบบ
ไม่แต่ความแต่ความน่าตลกอย่างหนึ่งก็คือว่าระดับตำรวจสองคนที่ที่ไปอบรมวันนั้นน่ะ
อืม
ไม่ใช่ตำรวจโรงพักนะนสามนะ
นสาม
คืออะไรอะ
นสามคือ
นคร
อะไรคือนสามอะ
ดูแล
นครบาลอืม
นครบาลสามดูแลสิบเอ็ดโรงพักนะ
อืม
จริงปะ
เป็นระดับ ผู้กำกับการเลยนะผู้กำกับการสืบสวนนสามไม่ใช่ผู้กำกับโรง
อืม อืม
รับรับจ็อบรับจ็อบพิเศษไหม
พักนะ <laughs> หยุดแล้วข้ามฝั่งด้วย
ได้ไหม อ๋
ภาษาตำรวจเขาเรียกว่า
อืม
อ
บินมา
อืม
<laughs> ตำรวจเขาบอกเขาเรียกว่าบินมาคือคือจัดในพื้นที่นเก้าแต่น
อืม
อืม
สามบินมาอบรม
บินมาอบรม
เออ
ก็คือ พูดง่ายว่าข้ามจังหวัดมาเลยถ้าเป็นถ้าเป็นตำรวจภูมิภาคก็
ข้ามข้าม อืม
เหรอ
จะเป็นจังหวัดอืม
คือรับงานข้ามพื้นที่
ข้ามพื้นที่
ด้วยความพิรุธหลายเรื่องเอาจริงตอนแรกเราแบบตอนตอนที่เราทวิตครั้งแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น
ใหญ่ขนาดนี้อืม
เยอะขนาดนี้จนทุกคนร้อนกันออกมาเองแล้วเราก็เลยแบบเออสืบไปสืบมามันมันก็เจอจริงๆ
อืม อืม
อืม
แต่จริงๆเรื่องแบบนี้นะจะบอกว่าเจ้าของพื้นที่ไม่รู้เรื่องก็กระไรอยู่
ไม่ได้นะจ๊ะ
ใช
เรื่องนี้ต้องถามให้ชัดว่าตกลงนเก้ารู้เรื่องหรือเปล่า
่
อืม
<laughs> ผมก็ไม่ได้ไปแซะให้เขา
อ่า
ให้เขามีปัญหานะ
ปกติอย่างโตโต้เขาเข้าพื้นที่ไหนเนี่ยตำรวจรู้หมดนะ
อ่า
อ่าอ่า
ไวขนาดนั้น
ไม่ต้องบอกว่าสสพรรคประชาชนน่ะ คือมึงไปลงพื้นที่ไหนอะตำรวจรู้หมด
รู้หมด
อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องรายงานไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรค่ะ
อืม
เขาเขาเริ่มมีคำขำๆว่าพรรคอื่นเนี่ยตำรวจตามเอ้ยพรรคอื่นอ่ะเอ้ยตำรวจตามเอ้ยไม่ใช่
เออ พัก
พระตำรวจดูแลเออตำรวจ
พรรคอื่นตำรวจนำ
เออ
นำเออ
เออตำรวจนำพรรคเราตำรวจตาม
หมายถึงมีรถนำ พรรคอื่นน่ะเขามีรถนำ
เออ
เออ
คอยตำรวจ
เออ
แต่พรรคเนี้ยตำรวจเป็นคนตาม ตามจับไม่ <laughs> เออ
ตามสังเกตไม่ต้องไปเรียกเขามานำเราเขามาตามเราเอง
เออ อืม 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 เออเออ
อืมคือเอาจริงๆบางบางทีไปลงพื้นที่บางจังหวัดอะเอ๊ะเราได้ติดต่อขอรถนำขบวนปะคือคือพรรคเราอะปกติไม่ค่อย
ไม่นะไม่
อืม
นึกออกปะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเจ้ายศเจ้าอย่างหรือจะต้องแบบ
อืมอืม ไม่มีไม่มี
มีรถตำรวจมานำขบวนไม่แต่พอไปลงพื้นที่ปุ๊บเอ๊ะ
อืม
มากันเต็มมาจากไหน
ใครขอวะ เอ้ยมันมีจริงๆแล้วคือแบบแล้วคือบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอไม่ได้ขอมัน
<laughs> เออ อืมอืม
เหมือนประหนึ่งว่าเป็นการคุกคามหรือเปล่านึกออกไหมเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ นั่นแหละ
ต่อมาก็คือเป็นเรื่องที่สองเนาะคือเรื่องของโตโต้
ครับ ครับ
ซึ่งเอ่อโตโต้อยู่กรรมาธิการ
ความมั่นคง
ความมั่นคงเนาะ
ครับ
แล้วก็มีการคุยเรื่องนี้
ครับ
ก็คือว่าเอ่อ recap สักนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ตามเนาะคือว่ามีสส เอ่อฝ่ายค้านของกัมพูชาเนี่ยเหมือนกับเอ่อมาที่ประเทศไทยกับภรรยาชาวฝรั่งเศสเนาะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีการเอ่อลอบสังหารเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ยิง
ครับใช้อาวุธ
สามนัด
อันนี้น่ากลัวมาก
ปืนยิง ครับ
กลางเมืองใจกลางเมืองด้วย
คือเธอรู้ไหมเพราะว่าพอฉันอ่านข่าวนี้แล้วอะความรู้สึกแรกคือ
สะเทือน
<laughs> ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อืม
ใจกลางเมืองนะบางลำพูนี่คือใจกลางเมืองเลยนะแหล่งท่องเที่ยวเลยนะ
อยู่ตรงไหน ถูก มันคือมันคือใกล้ๆศาลากลางผู้ว่า
คือหน้าวัดบวร
ใช่
เออหน้าวัดบวร
หน้าวัดบวรวัดบวรทุกคนก็รู้วัดวัดสมเด็จพระสังฆราชอยู่แล้ว
อืมอ่าใช่
เออเป็นวัดที่มีพระสังฆราชมาหลายยุคหลายสมัยนะครับวัดบวรเนี่ยเป็นเป็นเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองไม่พอเป็นพื้นที่ของแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติฉะนั้นพอมีต่างชาติพอมีบุคคลสำคัญพอมีสถานสำคัญเนี่ยแน่นอนครับเป็นอะไรฮะเป็นจุดที่
อืม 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 อืม
ไม่ว่าจะเป็นป้อมตำรวจตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยต้องเล่าเล่าเท้าความกลับไปก่อน
เออ
เหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนนะครับซึ่งซึ่งก็ใช้เวลาจับกุมคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่า
ค่ะ อืม อืม
คนร้ายเนี่ยข้ามไปประเทศกัมพูชาตั้งแต่ สามถึงสี่ ชั่วโมงแรกแล้ว
อือหือ
พูดง่ายๆว่า ถ้าไม่มีการอำนวยความสะดวก
ช่องทางชัดอ่ะ อืม
<laughs>
ไม่มีทางไปถึงได้ภายในสี่ชั่วโมง
ถูกต้อง
อืม
เอาแบบเลทสุดห้าชั่วโมง
อืมอืม
ตอนนี้ที่บอกว่าจับได้เนี่ย
อืม
ตำรวจไทยไม่ได้เป็นคนจับ
อืม
แต่ตำรวจกัมพูชาเป็นคนจับ
อืม
แล้วก็ยังอยู่ที่ประเทศกัมพูชาตัวผู้ ตัวนักโทษเดี๋ยวแล้วผู้ต้องหาเนี่ยเขายังอยู่ที่นั่นยังไม่นำกลับมา ซึ่งก็เป็นเรื่องของการทูตต้องเจรจานำผู้ร้ายข้ามแดนแต่คราวนี้ประเด็นคือว่า วันเกิดเหตุเนี่ย อดีตสสท่านเนี้ยลิมคิมยาเนี่ยหรือผมใช้คำว่าคุณลิมแล้วกันนะคุณลิมเนี่ยเขาเป็นชาวกัมพูชาแต่กำเนิดอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อืม
เป็นสสมาหลายสมัย
อืม
อยู่ในพรรค สังคมประชาธิปไตยสังคมพัฒนากัมพูชาแล้วกันเอาพรรคฝ่ายค้านแล้วกันเอาพูดง่ายๆเดี๋ยวสับสนกัน
อืม อืม ฝ่ายค้านอืม
พรรคฝ่ายค้านเพราะอะไรฮะเพราะเพราะ คุณสมเด็จฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีมาสี่สิบปีนะ
อืมอืม
ฉะนั้นพรรคเนี่ยเป็นฝ่ายค้านมาตลอด
อืมอืม
ไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลดังนั้นผมเรียกเต็มปากเลยว่าพรรคฝ่ายค้าน
อืม อืม
เนี่ย คุณลิมเนี่ย พรรคเขาเพิ่งโดนยุบไป
อืม
คำนี้คุณคุณไหมคำยุบพรรคเนี่ย
อืม คุณคุณ
มี
อาเซียนร่วมใจ
มีเหมือนมีโมเดลนะ
อืม
เออเออ
เขายุบพรรคเข้าไปเนี่ยโดยศาลศาลประเทศเขาเนี่ย
อืม
ยื่นยื่นจากรัฐบาลให้ยุบพรรคข้อหา ล้มล้างการปกครองคุณคุณคุณไหมข้อหานี้
ข้อหาล้มล้างรัฐบาลมากกว่ามั้งอันเนี้ย
บอกว่าฝ่ายค้านจะเป็นล้มล้างปกครอง แล้วยุบ
โมเดลโมเดลโมเดล
ยุบไปเขาก็เลยไม่ได้เป็นสส
อืม
แล้วตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคบวกสสไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคน ห
ฮะ
นึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนน่ะ ห้าปี อ่า
คุณคุ้นมา
โอ้โห
ยุบพรรคไม่พอ จับหัวหน้าพรรคเข้าไปอีก ลูกพรรคที่เหลือกระสับกระเซ็นซ่านเซ็นไปอยู่ต่างประเทศหมด
อืม
แกก็เป็นคนหนึ่งที่ยืนยันว่าไม่ไปจะต่อสู้ในประเทศจะไม่หนีไปไหนจะไม่ไปไหนทั้งสิ้น แต่ด้วยเขามั่นใจว่าเขามี สถานภาพทางการทูตคือเขามีสัญชาติฝรั่งเศสด้วย
อืม
ภรรยาเขาเป็นคนฝรั่งเศสเขามีสัญชาติฝรั่งเศสฉะนั้นเขามั่นใจว่า ไม่มีทางที่จะเขาจะ
ก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งเออ
ฮึกเหิมอะไรขนาดนั้นที่จะมายิงเขาได้ฆ่าเขาได้
เออ
อย่างน้อยมีความเป็นคนฝรั่งเศสอยู่นะ ปรากฏว่าจริงอยู่เขาไม่ถูกยิงในประเทศเขา แต่เขากลับมาถูกยิงในประเทศไทย
อืม
นี่เข้าคอนเซปต์เลยอาเซียนร่วมใจ
อืม
มาตรการอาเซียนร่วมใจนี่ใช้ได้ผลกับการกดปราบนี่ภาษาทางกฎหมายตอนนี้กดปราบกดปราบคืออาเซียนไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเลวร้ายขนาดไหนก็ตาม
อืม อืม
นะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นการแลกหมูยื่นหมายื่นแมวกันอ่ะ
อืม
คนของฉันเป็นปริปักษ์ของฉันข้ามไปประเทศคุณ
คุณจัดการ
ไม่ใช่คุณจัดการคุณหลับหูหลับตาเดี๋ยวเราส่งคนไปจัดการ
อืม อืม
พอกลับมาประเทศไทย ฉันก็หลับหูหลับตาอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาเขานะว่า รัฐบาลหรือใครแต่ว่าผมบอกว่า
อืม
ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นภายในประเทศเขาและมันชัดเจนว่ามันไม่ได้เกิดจากการ
อืม
ชิงทรัพย์มันไม่ได้เกิดจากการทะเลาะวิวาทมันไม่ได้เกิดจากการหมั่นไส้เป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆผู้ร้ายเนี่ย
อืม อืม อืม
หมั่นไส้ไอ้คนเนี้ยยืนยืนปืนก็ไปยิงเลยไม่ใช่
ไม่ใช่
มูลเหตุจูงใจมาจากการเมืองผมมั่นใจนะ
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับแล้วก็ ทั่วโลกก็วิจารณ์กันไปว่าเป็นการเมืองรวมถึงในประเทศของเขาเองก็วิจารณ์ว่าเป็นการเมือง
อืม
ฉะนั้นมันเกิดการเป็นว่าถ้าอยู่ในประเทศกลายเป็นปลอดภัยที่สุด
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะอาเซียนด้วยกันเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้วฉะนั้นเวลาคุณไปดูงานดูไปเพื่อน
อืม
เออ
บ้านเนี่ยสสพรรคเราต้องระวังในประเทศคุณไปที่ไหนก็ได้
เออ นะ
คือเนี่ยมันเลยความรู้สึกแรกเลยนะเว้ย
อืม อืม
ตอนที่เราตอนที่เราเห็นข่าวเนี้ยคือเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเราต้องไปดูงานในประเทศอื่นอะ
อืม
คือ กูยังจะมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอยู่หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งว่าอยู่ในประเทศของตัวเองอะ
อืม
นึกออกปะ
ครับ
เพราะว่าอะทุกคนมันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าพรรคเราอะยิ่งแบบตัวแหลมๆอะมันมันมีคนหมายหัวอยู่แล้วอะ มัน อึ้งไปเลยนะ
อืม
แล้วคือต้องบอกว่าสิ่งที่โตโต้พูดอะมันมัน
อืม
คือมันไม่เกินจริง เพราะว่าไอ้เคสเนี้ยมันเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม
เราเอ่ยชื่อเลยก็ได้เนาะคุณต้าวันเฉลิม
อืม
อดีตเนี่ย
อืม
พูดตรงๆก็เคยเป็นเอ่อเคยเป็น ทำงานอยู่กับพรรคการเมือง ที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลอยู่ตอนนี้ ซึ่งก็เรียกว่าก็ก็ทำงานทำงานแบบรับใช้ใกล้ชิด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็โดนคดีทางการเมืองเนาะจนต้องลี้ภัยไปอยู่ที่กัมพูชา
อืม
ถ้าหลายคนจำได้นะ อันเคสเนี้ยคือเคสที่อุกอุกอาจมาก เพราะว่าตอนที่คุณต้าวันเฉลิมเนี่ย โดนพาตัวขึ้นรถไปอ่ะเขาโทรหาพี่เขา
อืม
อืม
หรือคนในครอบครัวเขา แล้ว แล้วระหว่างที่โดนโดนเราไม่เราไม่เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรอะเนาะก็คือเขาบอกว่าคำพูดสุดท้ายคือแบบหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก แล้วก็หลังจากนั้นอะไม่สามารถติดต่ออะไรได้อีกเลย คือจนกระทั่งวันนั้นนะมาจนถึงวันเนี้ย ไม่มีใครรู้ชะตากรรมว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณต้าวันเฉลิมอ่ะแน่นอนเราพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีว่าเฮ้ยอย่างน้อยขอให้เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่า ต้องบอกว่าเวลามันก็ล่วงเลยไปจนตอนนี้คือครอบครัวก็ทำใจแล้ว แล้วเหตุการณ์นี้นะ เกิดขึ้นก็คือที่ประเทศกัมพูชา
อืม
อืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ